สืบเนื่องมาจากการปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องธี่หยดสาม ธี่หยดสามเนี่ยเป็นอารมณ์ที่ต่อเนื่องมาจากธี่หยดสองครับ ซึ่งอารมณ์ที่ต่อเนื่องมาจากธี่หยดสองที่ผมว่าเนี่ยก็คือเรื่องราวของการเดินป่าการผจญภัย ในธี่หยดสองเนี่ย เขาหยิบเอาอารมณ์ของการผจญภัยในป่าหรือว่าการทำแอคชั่นในป่าเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะหยิบมาจาก นิยายเล่มที่สองในชุดธี่หยดครับนั่นก็คือสมิงเขาขวางซึ่งเป็น prequel ผมเคยคุยกับคุณกฤตานนท์ที่เป็นคนเขียนธี่หยดซึ่งเป็นคนเขียนสมิงเขาขวางเหมือนกันว่าบุคลิกของตัวละครจ่ามหันในเรื่องสมิงเขาขวางกับยักษ์ในเรื่องสมิงเขาขวางเนี่ย ความสัมพันธ์ของสองตัวละครนี้ดู ดูแล้วรู้สึกถึงอะไรบางอย่างนะเหมือนเราเคยอ่านความสัมพันธ์อะไรแบบนี้มาก่อน คุณกฤตานนท์เขาพูดอย่างชัดเจนครับว่าความสัมพันธ์ของจ่ามหันกับยักษ์ในสมิงเขาขวางอ่ะ มันคือแง่ทรายกับละพินเลยนะมันคือความสัมพันธ์แบบกวนตีนกันไปกวนตีนกันมาแต่ก็เคารพนับถือกันและมีความสามารถที่ใกล้เคียงกันทั้งคู่เงี้ยมันแบบ เป็นสัมพันธ์ที่เขาดึงเอาเคมีของแง่ทรายกับละพินมาจากนิยายตำนานเพชรพระอุมาของคุณพนมเทียนเลยครับ ดังนั้นอารมณ์ที่เราเห็นในการเดินป่าของธี่หยดตั้งแต่ภาคที่สองมาเนี่ย พอเราเห็นทีมเดินป่าเขาเรียกว่าทีมลุยดงขโมดที่มีทั้งนายพรานมีตัวคนมาจากในเมืองมีพรานแบบว่ามืออาชีพมือเก๋ามาปนๆกันแบบนี้ ตอนภาพนี้หลุดออกมาทุกคนพูดคล้ายๆกันครับว่าแหมพี่คุยถ้าทำขนาดนี้ทำเพชรพระอุมาเลยไหมล่ะ พอมาถึงธี่หยดสามเนี่ย เขาเห็นครับว่าคนน่ะชอบฉากลุยป่าแบบแฟนตาซีอารมณ์แบบเพชรพระอุมาแบบนั้น เราเห็นในตัวอย่างล่าสุดครับว่าโอ้โห คุณยักษ์เรานี่แม่งเพชรพระอุมาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าการง้างธนูไฟอันเนี้ย ใครอ่านเพชรพระอุมามาก็ต้องนึกถึงไอ้แง่ทรายตอนที่แง่ทราย เอาธนูติดระเบิดยิงงูครับ นี่เป็นภาพตอนเขาทำแคสติ้งนะครับ มันคือช็อตนี้เลยครับแต่ว่าแง่ทรายเนี่ยเขาไม่ได้ติดหัวไฟนะเขาติดหัวระเบิด เพื่อจะยิงไอ้ตัวงูยักษ์ที่คล้ายพญานาค การดูธี่หยดกับการมีฉากผจญภัยแบบนี้เนี่ย ทำให้ความรู้สึกอยากดูเพชรพระอุมาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่เรียนตามตรงว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เรามีความพยายามจะหยิบเอานิยายระดับตำนานของคุณพนมเทียนเรื่องเนี้ย มาผลิตเป็นอะไรก็ตามเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีกครับแต่ความพยายามนั้นไม่เคยสำเร็จเลยครับ จะเอามาเขียนการ์ตูนสุดท้ายก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลิขสิทธิ์มาเขียนเอามาทำหนังทำได้ครั้งหนึ่ง อดีตชาติและพิเศษอินทรคันชิตเป็นคุณพนมเป็นเป็นคุณนภินไพวันถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออพิเศษอินทรคันชิตเป็นเป็นแง่ทรายอ่าเป็นแง่ทราย หนังก็ไม่ได้ดังแล้วก็ไม่ได้มีให้ดูที่ไหนก็ไม่ได้ทำครับ หรือกระทั่งว่าในช่วงประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ถ้าใครอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยโอ้ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ใกล้ที่สุดครับที่เพชรพระอุมาจะกลายเป็นภาพยนตร์ ท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลตอนท่านกำลังทำหนังชุดนเรศวรอยู่ ท่านก็มีการประกาศ casting ออนไลน์ครับแล้วก็มีการตั้งกลุ่มในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม เพื่อที่จะมีการประกาศว่าเอ้ยผมเอาคนนั้นคนนี้มา cast ใครมีความเห็นอยากจะเห็นคนไหนในชุดของพรานรพินอยากจะเห็นคนไหนเป็นแง่ทรายคุณรู้สึกว่าคนนี้เหมาะไหมมีตัวละครออกมาให้เราเห็นเต็มไปหมดครับจนตอนช่วงเวลานั้นเนี่ยเราแอบนึกไปว่าหรือเพชรพระอุมาจะกลายเป็นหนังจริงๆแล้ว มี cast ที่ผ่านเข้ารอบเดี๋ยวคนนั้นจะเป็นคนนี้จะเป็นแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วเวลามันก็ล่วงเลยไปเรื่อยๆนะครับจนนักแสดงหลายท่านที่ไป casting แล้วก็ แล้วก็เขาล็อกเอาไว้ว่าเอ่อคุณจอห์นอิสลัม จะเป็น กะเหลี่ยงหัวหน้าหัวหน้ากะเหลี่ยงหัวหน้าหมู่บ้านหล่มช้างชื่อไอ้ขยินตายไปแล้วคุณจอห์นอิสลัมก็เสียไปแล้ว หรือ นักแสดงหนึ่งเดียวที่ไม่ได้ปรากฏใน casting นี้เลยที่ท่านมุ้ยประกาศเอาไว้ว่าอ๋อคนเนี้ยไม่ได้ให้เป็นรพินเขาอายุเยอะแล้ว เขาจะให้เป็นจอมผีดิบมันไตร ก็คือคุณสรพงษ์ชาตรีพี่เอกสรพงษ์ชาตรีก็ เดินทางไกลเรียบร้อยแล้วโปรเจกต์เพชรพระอุมาในมือของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลก็กลายเป็นเพียงแค่ โปรเจกต์ในจินตนาการไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ทำละท่านก็อายุเยอะมากๆละ จนถึงทุกวันนี้ผมว่า แทบจะไม่เหลือความหวังเลยครับที่เราจะได้เห็นเพชรพระอุมาในฉบับของภาพยนตร์ หลายคนรู้สึกอยากเห็นมันในขณะที่นักอ่านบางส่วนนะผมเองมาพิจารณาแล้วผมอาจจะอยู่ในส่วนนั้นคือ หรือว่าจริงๆแล้วเราไม่อยากเห็นมันเป็นหนังวะเก็บมันไว้เป็นนิยายแบบนั้นดีกว่าไหม แต่หนึ่งในความรู้สึกของคนอ่านเพชรพระอุมาเนี่ยที่เราจะพยายามดูหนังทั้งหนังไทยหนังต่างประเทศเรื่อยๆเนี่ยแล้วจะมีหนังหมวดเนี่ยอยู่ในจิตอยู่ในใจแบบว่าเออเออดูเรื่องนี้สนุกดี คือหมวดหนังที่เรารู้สึกว่า เออเราดูอันเนี้ยแทนการที่เพชรพระอุมาไม่ได้ทำเป็นหนังดีกว่านี่แหละครับเราจะมาดูกันว่าอ่ะไม่เป็นไรเพชรพระอุมาของคุณพนมเทียนไม่ได้ทำเป็นหนังไม่เป็นไร แต่ถ้าเราแบบแก้ขัดแก้ขัดเอาให้มันพอแบบหายอยากเนี่ย ดูเรื่องอะไรดีที่มันพอจะมีกลิ่นกลิ่นเพชรพระอุมาอยู่ในนั้นบ้างเรามาดูกันขาดเรื่องไหนอะไรหายไป คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมจะเริ่มด้วยหนังไทยเรื่องนี้ครับ มีหนังไทยเรื่องหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของพรานเดินป่า แล้วเขากำหนดให้ชื่อตัวละครพรานคนนั้นว่าพรานรพินเลย เพียงแต่ว่าหนังที่ออกมากับบุคลิกของพรานรพินแม่งไม่ได้ใกล้กับรพินไพรวัลย์ในเรื่องเลยครับไม่ได้ใกล้กับรพินไพรวัลย์ที่คุณพนมเทียนเขียนขึ้นมาเลยเพียงแต่ว่า เขาชื่อรพินเหมือนกันเท่านั้นนั่นก็คือหนังไทยจากช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เรื่องโก๊ะจ๋าป่านะโกะ แน่นอนครับโกจ๋าป่านาโกของคุณบัณฑิตฤทธิกลเนี่ย ตั้งชื่อตัวละครของคุณสันติสุขพรหมศิริที่เป็นพรานป่าที่เหมือนจะเก่ง แต่ไม่เก่ง พาเด็กนักศึกษาเดินป่าในประเทศไทยหลงไปพม่า ภาคสองหนักกว่านั้นเดินป่ากันอยู่ดีๆหลงไปพม่าไม่พอหลงไปอดีตเลย มั่วซั่วมากแล้วก็เป็นหนังตลกครับแต่บรรยากาศของตัวละครพรานรพินในเรื่องลีลาท่าทางอย่างน้อยๆเราก็ได้เห็นแหละครับว่าเออคุณหนุ่มสันติสุขแกก็ดูเป็นรพินไพรวัลย์ได้นะ ใครดูหนังเรื่องนี้หรือว่าเกิดทันเนี่ยเราจะได้ยินประโยคคุ้นหูคุ้นตาของคุณตัวละครของพรานรพินในเรื่องเยอะแยะไปหมดครับ ภาคแรกเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเสียงของพรานรพินไม่ใช่เสียงของคุณสันติสุขด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าใครพยายามหลับตาแล้วนึกถึงเสียงที่แกพูด เห็นรอยเท้านะ ตัวละครนักศึกษาก็จะถาม พรานพรานรอยเท้านั้นรอยเท้าใครน่ะรอยเท้าอะไรตัวอะไรอ่ะ แกก็จะเดินมาทำท่าเก่าๆถอดหมวกแล้วแกก็จะบอกว่าเห็นอีเห็นสองขวบกว่าๆขาหน้าบาดเจ็บอยู่มันเดินลากขาไปพยายามจะอุ้มลูกอีกตัวหนึ่งแล้วก็มั่วซั่วไปเรื่อยเสียงนั้นน่ะในภาคแรกไม่ใช่เสียงคุณสันติสุขด้วยซ้ำไปนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เป็นเสียงคุณรองเพ้ามูลคดีด้วยซ้ำไปนะจนมาภาคที่สองเนี่ยเราถึงจะได้ฟังเสียงของสันติสุขเป็นเสียงของพรานรพินในเรื่อง หนังเรื่องนี้ไม่ได้สมบูรณ์อะไรเลยนะครับคือเป็นหนังตลก part ของการผจญภัยก็เป็นแบบเฉยๆนะครับนักศึกษาเอาจักรยานเข้าไปในป่าเงี้ยจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ไปสู้กับพม่าอย่างเงี้ย แต่มันตลกดี ผมว่าภาคหนึ่งตลกแล้วนะภาคสองตลกเข้าไปใหญ่เลยตลกแบบ เฮ้ยมึงอะไรวะเนี่ยนี่คือย้อนไปยุคอดีตพม่าแบบบ้านบางระจันเจอกับพม่าอะไรอย่างนั้นใช่ไหม แต่มันก็สนุกดีฮะน่าสนใจดีอ่ะใครไม่เคยดูลองหาดูแล้วกันอย่างน้อยๆ ถึงแม้มันจะไม่ใกล้แต่เราก็ได้เห็นพานรพินเป็นตัวเป็นๆแหละครับ <laughs> มาที่หนังที่มีความเป็นผจญภัยมากกว่านั้นหน่อย เมื่อพูดถึงเพชรพระอุมาสิ่งที่เรามักจะนึกถึงก็คือการเผชิญหน้ากับ สัตว์ต่างๆที่อยู่ในป่า รพินกับกลุ่มของหม่อมราชวงศ์เชษฐาวราฤทธิ์หม่อมราชวงศ์ดารินอะไรพวกเนี้ยเยอะแยะไปหมดในตัวละครมากมายเนี่ย นอกจากการเผชิญผจญภัยในป่าที่มันโอ้โหโหดมากๆแล้วเนี่ย เขาต้องเผชิญหน้ากับตัวละครฝั่งสัตว์ที่เป็นสัตว์ร้ายเรื่อยๆครับ เสือนิ้วกุดชื่อไอ้กุดช้างหูแหว่งชื่อไอ้แหว่ง งูยักษ์ที่ยักษ์มากๆในเรื่องเขาบรรยายว่างูยักษ์ตัวเนี่ยมีหงอน แล้วมีคางงี้ ใครสักคนน่ะขยินมั้งเอ่ยขึ้นมาว่าเจ้านาย นั่นมันไม่ใช่งูแล้วนั่นมันพญานาคชัดๆเนี่ยเอ่ยแบบนี้ออกมาดังนั้นถ้าเราอยากจะดูหนัง ที่มีการผจญภัยที่มันได้กลิ่นการผจญภัยที่เจองูยักษ์เนี่ยผมว่าต้องดูเรื่องนี้ฮะทดแทนบทของงูยักษ์ในเพชรพระอุมาได้อนาคอนดา การที่จะเป็นดูหนังฝรั่งที่มันจะมีกลิ่นเพชรพระอุมาเนี่ยจะมีแต่งูยักษ์เพื่อทดแทนอย่างเดียวไม่ได้นะครับมันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ใกล้เพชรพระอุมาด้วยนั่นก็คือมันต้องมีคณะเดินทาง <laughs> เข้าป่าไปด้วยเจตนารมณ์ใดเจตนารมณ์หนึ่ง ตัวคณะเดินทางเข้าไปเปล่าๆได้ไหมไม่ได้ตัวคณะเดินทางต้องมีการจ้างพรานนำทางไปด้วยซึ่งพรานนำทางในเรื่องโอ้โห มึงไปเอาไอ้จอห์นวอยมานำทางทำไมโคตรเลวเลยพรานพอลชูโรน หลอกไอ้คณะถ่ายทำสารคดีเนี่ยคือไอ้พวกพระเอกเนี่ยมันจะไปถ่ายทำสารคดีในป่าอเมซอน แต่ว่าไอ้พอลชูโรนเนี่ยมันอยากจะหลอกคณะเนี่ยให้เอาตัวไปเดี๋ยวจะไปจับงูยักษ์อนาคอนด้ากัน แล้วทั้งหมดก็ไปเจอกับหายนะมากมายครับพรานในเรื่องเก่งนะครับไอ้พอลชูโรนนี่เก่งมากนะ เพียงแต่ว่าเหี้ยไปหน่อยเท่านั้นแหละ พระเอกของเรื่องเนี่ยที่กลับกลายเป็นเหมือนกับเป็นละพินของเรื่องเนี่ย รู้สึกว่าดูไปดูมาเหมือนจะเป็นไอซ์คิวบฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วดูจะเด่นที่สุดเพราะว่าพระเอกคนอื่นเนี่ย โดนงูแดกไว้มั่งไอ้พระเอกจริงสุดท้ายต้องมาเจาะคอแล้วนอนอยู่ตลอดทั้งเรื่องมั่ง งูทำดีน่าสนใจแล้วฉากแอคชั่นสนุกมาก นะครับนั่นคือเรื่องราวของงูยักษ์ อีกฉากหนึ่งที่เป็นฉากประทับใจ ของภาพยนตร์ของนิยายเพชรพระอุมาอยู่ในช่วงต้นๆเรื่องผมว่าอันนี้ผสมผสมกัน ในช่วงต้นเรื่องเนี่ยมันจะมีฉากที่กลุ่มของพรานรพินเนี่ยที่พาของพาพวกกลุ่ม หม่อมราชวงศ์เชษฐาไปเนี่ยจะไปตามหาไอ้ชดประชากรหรือว่าน้องชายของไอ้เชษฐาเนี่ยชื่อว่าหม่อมราชวงศ์อนุชาวราริศที่ออกเดินทางไปก่อนหน้าเนี่ย ระหว่างที่เขาเดินทางไปเนี่ย เขาเจอฝูงลิงฮะอ๋อฝูงลิงมันมาบุก บุกลุม พรานรพินโชว์เทคนิคการยิงลูกซองแล้วเปลี่ยนแล้วหนีบไว้ตามแขนตามขาแล้วให้ไอ้พรานบุญคำที่เป็นลูกศิษย์ของพระรพินแต่เป็นแก่ๆเลยนะโชว์ให้ดูว่าเรายิงแล้วเปลี่ยนยิงแล้วเปลี่ยนได้ยังไงเร็วขนาดไหนเนี่ยหมอก็โถทำการยิงกันนองเลือดครับ กลุ่มนักเดินกลุ่มคณะเดินทางเผชิญกับฝูงวานอน ใช่ครับถ้าอยากดูอารมณ์แบบนั้นมันต้องดูคองโก ผมโคตรชอบเลยคองโกเนี่ยมีอารมณ์หลายๆอย่างที่มีความเป็น เป็นพระพุทธอุมามากนะครับ ต้นฉบับของคองโกเนี่ยมาจากหนังสือของไมเคิลไครสตัน นะครับ คนเขียนเดียวกันกับ Jurassic Park นั่นแหละ เรื่องเนี่ยมันเล่าทีเล่าเรื่องราวของคณะเดินทางที่เป็นกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ จะเอาลิง กลับไปเข้าไปในป่าเอากอริลลาชื่อเอมี่ ที่เขาทดลองให้มันพูดได้สามารถพูดแบบ Good gorilla bad gorilla go away go away เขาจะเอาเอมี่เนี่ยกลับไปคืน เขาเลยต้องจ้างพรานนำทางจะพาเข้าป่าอเมซอน ตัวละครของเออร์นีฮัดสัน ก็คือผู้กองมอนโรนี่คือรพินทร์ไพรวัลย์ของคองโกครับ ทั้งทีมเนี่ยเดินทางเข้าไปในป่าพร้อมกับคณะลูกหาบคณะ มีความแบบ technician ต่างๆที่ผสมผสมกันอยู่ในหนังครับ สนุก หนังเนี่ย ไม่ธรรมดาเพราะว่าการผจญภัยที่ว่าเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายครับ หนังถ่ายทำกันแบบ ฉากสิงสาราสัตว์เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ผจญภัยต่างๆเนี่ย ดูแล้วนึกถึงเพชรพระอุมามากๆโดยเฉพาะฉากที่เขาไปเจอไอ้กอริลลาตัวเผือกๆขาวๆ ที่โคตรโหดเลย ที่สุดท้ายนางเอกเอา เอาเลเซอร์ยิงนะครับ <laughs> จริง ไอ้ขี้ลิงหัวขาดทั้งเรื่องเลยแต่มันไหมมันมากสนุกมาก อันเนี้ยเป็นหนังแก้อยากดูเพชรพระอุมาของผมเลยครับ ผมรู้สึกว่าคองโกเนี่ยเป็นหนึ่งในหนังที่มีบรรยากาศความเพชรพระอุมามากๆจากฉากฝูงลิงยักษ์เราเข้าไปอีกตอนหนึ่งของเพชรพระอุมา ใครไม่เคยอ่านเนี่ยจะไม่ทราบว่าเพชรพระอุมานอกจากจะเจอเสือนิ้วกุดชื่อไอ้กุดช้างหูแหว่งชื่อไอ้แหว่งพญานาคราชที่เป็นงูยักษ์ฝูงลิงยักษ์ ไอ้คนป่าสางเขียวเจออะไรกัน นี่กองทัพนิทรานครของจอมผีดิบมันไตร นอกจากนั้นยังมีบทที่อันนี้เป็นบทที่ผมชอบน้อยที่สุดในเพชรพระอุมานะครับประธานโทษอาจารย์พนมเทียน ตอนนี้เขาเจอไดโนเสาร์ ใครไม่เคยอ่านไม่รู้เรื่องนี้นะว่ากลุ่มของพานพินเนี่ยก่อนจะเข้านิทรานครเนี่ยเขาไปเจอป่าส่วนที่เขาเรียกว่าป่าโลกล้านปี เจอไดโนเสาร์ครับ ทีเล็กไอ้บรอนโตซอรัสไอ้บินได้อะไรเยอะแยะไปหมดเลย ดังนั้นถ้าอยากจะดูหนังพรานล่าไดโนเสาร์ ต้องดูอะไร แน่นอนครับมันต้องดู Jurassic Park อยู่แล้ว แต่ดู Jurassic Park ภาคไหนให้มันได้อารมณ์ใกล้เพชรพระอุมาที่สุดเนี่ย ภาคแรกไม่ใช่อยู่แล้วครับ Jurassic Park ภาคหนึ่งเป็นหนังสวนสนุกนะนักวิทยาศาสตร์พาเด็กไปนั่งรถดูไดโนเสาร์แล้วรถมันเกิดชำรุดไดโนเสาร์บุกโจมตี ไม่ได้ผจญภัยเลย หลังจากนั้นก็พยายามจะใช้เคมีภาคแรกกันนะครับ ไม่ได้อารมณ์ของพรานป่าล่าไดโนเสาร์มีภาคเดียวที่มีอารมณ์พรานป่าไล่ล่าไดโนเสาร์เต็มๆ คือ Lost World Jurassic เอ่อ The Lost World Jurassic Park ภาคที่สอง Jurassic Park ภาคที่สอง The Lost World เนี่ยเล่าเรื่องราวของทีม เก็บไดโนเสาร์จากเกาะครับ แล้วเขามีตัวละครนายพรานในเรื่อง พีซ พอสโตเวตเนี่ยรับบทเป็นนายพรานโรแลนด์ ทรัมโบ ในเรื่องเขาประกาศแบบนี้เลยครับว่า กูเนี่ยล่ามาทั้งแอฟริกาแล้วเสือสิงห์กระทิงแรดกูเจอมาหมดแล้ว กูอยากจะเจอนักล่าที่มันเจ๋งที่สุดในประวัติศาสตร์ดูซิว่ากูกับไทแรนโนซอรัสเล็กซ์เนี่ยนักล่าปัจจุบันกับนักล่าในอดีตเนี่ยใครแม่งจะเจ๋งกว่ากัน ผมแอบเสียดายนะครับว่าฉากแบบ ขี่มอไซค์ล่าไดโนเสาร์กันแล้วก็ยิงไอ้ปืนอาบยาพิษปืนยาสลบเนี่ย มันน้อยไปหน่อยโหมันมันมากนะครับฉากจับไดโนเสาร์เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งฉากที่นายพรานโรแลนด์ทรัมโบเนี่ยแกย่องเข้าไปตรง T-Rex แล้วแกก็เอาไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เข็มยาพิษเนี่ยเข็มยาสลบเนี่ย คาบไว้ในปาก แล้วก็ใส่แล้วก็ แล้วก็ทำสำเร็จด้วย สุดท้ายเนี่ย ได้ถ้าจำไม่ผิดนะคู่หูแกที่ทำงานด้วยกันมาตลอดเนี่ยตายในภารกิจนี้แต่ตัวแกไม่ตายและแกจับทีเล็กให้กับบริษัทนี้สำเร็จด้วย และแกก็บอกว่ามึงไม่ต้องมาจ้างกูอีกนะกูไม่อยากจะทำงานกับไอ้บริษัทนรกแบบนี้อีกแล้วมึงจะเอาทีเล็กไปทำอะไรก็ทำกูได้ทำสิ่งที่กูต้องการทำเรียบร้อยแล้ว ผมเนี่ยเสียดายเพราะว่าตัวละครตัวนี้เจ๋งแล้วไอ้บรรยากาศของการล่าไดโนเสาร์อันเนี้ยสนุกมากแต่หลังจากนั้น หนัง Jurassic Park ไม่ว่าจะเป็น Jurassic Park ไปจนถึง Jurassic World เนี่ย เขาไม่ได้ทำอารมณ์ประมาณนี้อีกเลยครับคือมันมีความประจนภัยอะนะแต่ว่าโอ้มันไม่มีความแบบพรานล่าไดโนเสาร์แบบนี้อีกเลยอะเสียดายเหมือนกันจริงๆเอาไอ้ตัวละครไอ้พีซพอสโตเวตแต่แกตายไปแล้วเนาะเอากลับมาก็ก็เป็นเป็นอารมณ์อันนี้เป็นอารมณ์ที่น่าสนใจแล้วก็ใกล้เคียงกับเพชรพระอุมาในการ เดินป่าในฉาก ป่าโลกล้านปีมากๆครับ นอกจากหนังที่ว่ามาแล้วนะครับมีงานคลาสสิกคลาสสิกอีก สองสาม เรื่องครับที่อยากจะพูดถึงหน่อยเพราะว่ามันเป็น อันนี้เป็นหนังครูแล้วกันเป็นหนังครูที่พล็อตมันเพชรพระอุมามากเล่าพล็อตเพชรพระอุมาก่อนแล้วกันพล็อตเพชรพระอุมาเนี่ยมันคือเรื่องราวของ กลุ่ม ราชนิกูล ที่ครอบครัวเขามีปัญหาพี่ชายกับน้องชายก็ทะเลาะกันน้องชายงอนก็เลยเดินหนีเข้าป่าไป มันชื่อว่าไอ้ไอ้น้องชายชื่ออนุชาวราริศ เข้าป่าไปไม่พอไม่พอเนี่ยมันไปได้แผนที่ของมังมหานรธามา เป็นแผนที่เดินทางไปสู่ขุมเพชรพระอุมามันก็เลยบอกมันจะไปตามมันเนี่ย จ้างพรานป่าผู้เชี่ยวชาญชื่อไอ้หนานไพรนำทางเข้าป่าไป แล้วก็หายไปครอบครัวเขาเป็นห่วงเขาอยากจะไปตามน้องชายอ่ะคุณอนุชาเนี่ยกลับมาเขาก็เลยไปจ้างพรานที่มีฝีมือมากๆก็คือพรานรพินให้เป็นพรานนำทางให้หน่อยจะไปตามน้อง แล้วก็ตามทางกันไปเรื่อยๆแกะรอยคุณอนุชาเนี่ยเข้าไปเรื่อยๆจนไปถึงจุดที่เป็นเพชรพระอุมานะครับก็คือนิทรานคร คณะเดินทางของรพินกับคุณเชษฐาเนี่ยมีกะเหลี่ยงคนหนึ่งที่อยากจะติดตามไปด้วย ชื่อว่าไอ้กะเหลี่ยงมันบอกว่ามันชื่อแง่ทรายมันมาสมัครเป็นลูกหาบ นายจะไปไหนผมไปด้วยผมแข็งแรงผมยิงปืนเก่งแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วแง่ทรายมีความต้องการบางอย่างที่จะเดินทางไปจนถึงจุดที่เป็นนิทรานครตามแผนที่ของมังมหานรธาอันนั้นพล็อตอันนี้นี่แหละครับที่หลายคนเขาบอกว่ามันดูยืมๆนะ <laughs> จริงๆมันดูยืมๆมันดูมีความใกล้เคียงใช้คำนี้ดีกว่า มันดูมีความใกล้เคียงกับ หนังฝรั่งสองชุดสองชุด ชุดแรกก็คืออันนี้ครับ Romancing the Stone กับ Jewel of the Nile อ่า Jewel of the Nile นี่มีเรื่องการพาเจ้าชายกลับเมืองด้วยนะ เป็นหนังของ Michael Douglas นะครับ กับแคทเธอรีนเทอร์เนอร์ อันเนี้ยน่าสนใจ แล้วดูมีความเพชรพระอุมา แต่ว่ามันจะเป็นหนังตลกหน่อยนะครับ เน้นความรักพ่อแง่แม่งอนของตัวละครพระเอกนางเอกครับ มีอยู่สองตอน อีกอันหนึ่งก็ไมเคิลดักลาสเหมือนเดิมครับ ล่าสัตว์เต็มๆเลย แต่ว่าอยู่ในทุ่งสวาน่า The Ghost and Ghost and Darkness Val Kilmer กับ Michael Douglas อันนี้ใครอยากดูแบบพรานล่าสิงโต จริงจัง อันนี้จริงจัง ไม่มีตลกไม่มีแฟนตาซี หรือสุดท้ายครับ อันเนี้ยคล้ายมากๆ แล้วเขาบอกว่าบางคนเขาบอกด้วยซ้ำไปว่าอันนี้ไม่แน่ใจเป็นแรงบันดาลใจของคุณพนมเทียนหรือเปล่า ก็คือนิยายคลาสสิกเรื่อง King Solomon Mine นะครับ King Solomon Mine แต่ทีเด็ดที่สุดที่ผมว่าอันเนี้ยถ้าเอาความเพชรพระอุมานะ ความแฟนตาซี พระเอกแบบนักพระนายพรานนักสู้นางเอกเป็นแบบสวยๆหน่อย แล้วมีมีทุกอย่างครับ มีกองทัพผี มีกระทั่งตัวละครผีดิบมันไตรในเรื่องนะครับ ผมว่าอันนี้ใกล้สุด ถ้าให้ผมว่านะ มัมมี่ <laughs> มัมมี่เนี่ยมีทุกองค์ประกอบครับ มีทั้งพานและพินนะ ก็คือไอโอคอนเนอร์นะ มีนางเอกที่เหมือนดารินมาก มีพี่ชายนางเอกด้วย เออ มีพี่ชายนางเอกเหมือนคุณเชษฐาอย่างนั้นน่ะ นะ มีตัวละครแบบไอ้พานกิ๊กก๊อกที่เป็นเหมือนแบบว่าตัวกระจอกแล้วเป็นตัวลูกไล่ เหมือนไอ้สางปลาแกมีในเรื่องก็มี มีไอ้พานเก่งๆเหมือนขยินอย่างนั้นน่ะก็มี และแน่นอนครับ มียันไอ้ตัวผีดิบมันไตรอ่ะก็คือไอ้อีโมเทปนี่แหละ ดังนั้นใครที่รู้สึกว่าแหมอยากจะดูอะไรที่มันใกล้เคียงความรู้สึกกับการเพชรพระอุมามากๆนะ ผมว่ามัมมี่เนี่ย อันหนึ่งที่ใกล้มากๆ จากหนังต่างประเทศนะครับ แถมให้หน่อยนึงแล้วกัน เนื่องจากว่าเพชรพระอุมาเนี่ยเป็นวรรณกรรมในใจของคนจำนวนมาก รวมทั้งคนที่เป็นคนทำหนังด้วย เราก็เลยได้เห็นความพยายามเรื่อยๆนะครับ เหมือนที่เราเห็นคุณคุ้ยทำธี่หยดนั่นแหละ มีการหยิบเอาบรรยากาศบางอย่างที่ดูมีความเป็นเพชรพระอุมาเนี่ยมาใส่ไว้ในงานของตัวเอง แต่ตลอดระยะเวลาของการทำหนังกันมาเนี่ย มีหนังอยู่เรื่องหนึ่งครับ ที่ผมว่าอันเนี้ยดู อื้อหือ พี่เขาคงอยากทำเพชรพระอุมาน่ะ แต่มันไม่ได้ลิขสิทธิ์อ่ะ ก็ทำอีกเรื่องละกัน ที่มันดูมีองค์ประกอบแบบดูแล้ว อื้อหือ ดูยังไงก็นึกถึงเพชรพระอุมามากๆเนี่ย ก็คืองานของคุณบัณฑิตบัณฑิตฤทธิกลครับ เรื่องสาบเสือที่ลำน้ำกษัตริย์ สาบเสือที่ลำน้ำกษัตริย์เนี่ยมันเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ องค์ประกอบในเรื่องสาบเสือเนี่ย พูดก็พูดเถอะแม่งเหมือนเพชรพระอุมาสองมากๆเลย ตัวละครของคุณภานุสุวรรณโนเนี่ย เป็นพราน ที่ผสมผสมกับความกะเหลี่ยงของคือคือเป็นเป็นละพินผสมแง่ทรายอยู่ในตัวเดียวกัน แล้วก็มี ไอ้พวกเดินป่าฝรั่ง <laughs> เหมือนไอ้กลุ่มเดินป่าฝรั่งไอ้ตัวไอ้ปีเตอร์อะไรพวกอย่างงี้นะ มาเป็นมาเป็นคณะที่มาจ้างนายพรานเพื่อที่จะเข้ามาในป่านะนี่คือสาบเสือที่ลำน้ำกษัตริย์อีกเรื่องนึงอันนี้ก็ดูใกล้ฮะดูมีความพันพรานหน่อยแต่ว่าอาจจะไม่ได้เดินทางมากนักแต่มีอาถรรพ์ของป่ามีเสือสมิง หาดูยากไม่แน่ใจทุกวันนี้เขาเอาลง Netflix ให้ดูหรือเปล่า สมิงพรานล่าพราน อันนี้ตัวเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้ใกล้เคียงเพชรพระอุมามากแต่ว่าอารมณ์ของความอาถรรพ์ของป่าการต่อสู้กันด้วยเวทมนต์กับปืนอะไรแบบเนี้ยมันผสมผสมอยู่ในนี้ครับ สุดท้ายอันนี้สุดท้ายท้ายสุดจริงๆเวลาเราพูดถึงเพชรพระอุมาเนี่ย ตั้งแต่ตอนท่านมุ้ยประกาศ casting นะครับ สิ่งที่แฟนๆหนังสือเพชรพระอุมาเนี่ยมักจะคิดถึง แล้วก็รู้สึกว่าใครว่าจะต้องเล่นเป็นตัวละครตัวนี้แล้วแฟนๆเพชรพระอุมาจะรู้สึกติดกับคำบรรยายรูปร่างหน้าตาของคุณพนมเทียนมากๆนะครับ ตัวที่โอ้โหหา casting ยากมากแล้วนึกกันไม่ออกเลยว่าใครเล่นดีเนี่ยก็คือแง่ทรายนะแง่ทรายนี่ ภาพในหัวใครจะเป็นแง่ทรายดีเนี่ยแฟนๆเพชรพระอุมาคิดไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ครับ ผิดกับตัวละครพรานละพิน พรานละพินเนี่ยคุณพนมเทียนบรรยายเอาไว้ในนิยายว่าเขาเป็นชายหนุ่มอายุประมาณสามสิบสามปีรูปร่างเล็กผอมเกร็งสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรผิวคล้ำใบหน้าไม่เคยปรากฏรอยยิ้มมาก่อนเขามีฝีมือในการยิงปืนแม่นยำและได้รับการยกย่องว่าเป็นพรานใหญ่ ผู้นำพาหมู่บ้านหนองน้ำแห้งไปสู่ความเจริญ คำบรรยายอันเนี้ย คำบรรยายอันเนี้ย เกี่ยวกับตัวละครรพินไพวันเนี่ย ในยุคที่ผมอ่านหนังสือนะครับแล้วเวลามีการถามว่าคุณว่าใครเล่นเป็นรพินดีเนี่ย แทบจะร้อยทั้งร้อยนะครับ คิดถึงพระเอกหนังไทยแค่คนเดียว แล้วตอนท่านมุ้ยประกาศ casting เนี่ยเขาก็มีการเอ่ยชื่อนี้กันออกมานะครับเพียงแต่ว่าแกตามตัวยากครับ แกก็ไม่ได้มาถ่ายรูปใส่หมวกแต่งตัวเป็นรพินให้เราได้เห็น คนที่แฟนแฟนเพชรพระอุมาจำนวนมากมองว่าเนี่ยคือรพินตัวเล็กๆเหมาะกับการเป็นรพินที่สุดก็คือ คุณอำพลลำพูนครับ มีหนังอยู่เรื่องเดียว ที่เรามีโอกาสได้เห็นคุณหนุ่ยอำพลเนี่ย ดูมีความเป็นรพินทร์ไพรวัลย์มากๆ หนังเรื่องนี้เอาไว้ดูแก้ขัดครับ ถ้าเราอยากเห็นรพินทร์ อยากเห็นคุณหนุ่ยเป็นรพินทร์ ก็คือเรื่อง เสือโจรพันเสือ แกไม่ได้เล่นเป็นรพินทร์ แกเล่นเป็นเสือใบ แต่บรรยากาศในเรื่อง โอ้โห น่าจับแคสชุดนี้ไปเล่นเพชรพระอุมามากครับ เพราะว่าคุณหนุ่ยอำพลในเรื่อง โหแม่งรพินทร์มาก <laughs> เมื่อก่อนตอนมันยังไม่มี เอ ไอ generate นะ เขาอยากจะหาภาพคุณหนุ่ยเป็นรพินทร์นะ เขาจะเอาแบบจากเรื่องนี้ครับ ก็ดูสิครับ มันเป็นจินตนาการของคนอ่านเพชรพระอุมาในยุคนั้น ที่รู้สึกว่า เนี่ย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 แหละรพินทร์ไพรวัลย์ในฝันที่เราคิดว่ามันตรงกับนิยายที่สุดคนหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเพชรพระอุมานะครับ กับวงการภาพยนตร์ในฐานะมุมมองของคนดูหนังนะ ที่แหมเราอ่านเพชรพระอุมาเราก็อยากจะเห็นมันเป็นหนังสักครั้ง แต่ว่าเมื่อความฝันอันนั้นมันเข้าขั้นแทบจะไม่มีวันเป็นจริงไปแล้วเนี่ย อะไรทดแทนได้บ้าง เหล่านี้ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย ผมว่าพอทดแทนได้ไม่มากก็น้อยครับ